พบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับกลับมากันที่เกมโลมาสาว Dolphin Wave กับผม ตอนนี้ก็มีกิจกรรมคริสต์มาสเข้ามาแล้วนะฮะ ก็อันแรกที่น่าสนใจเลยคือกาชาปองนั่นเองครับผม สำหรับในตู้ใหม่นะครับก็ยังมี สอง ตัวละครนะฮะก็จะเป็นธาตุพระอาทิตย์สีแดงเหมือนเดิมนะครับก็จะเห็นว่าค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวเชียวนะสำหรับชุดนี้อ่ะมาดูทีละคนเลยกันนะครับคนนี้ความสามารถอะไรบ้างนะครับการ์ดแรกของเขาเนี่ยเป็นการโจมตีอย่างเดียวเลยครับก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับสกิลที่สองครับผมก็จะเป็นการชาร์จ เอส พี ด้วยนะครับก็คือทำให้เราใช้สกิล ultimate ได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็พลังโจมตีเริ่มต้นมาค่อนข้างรุนแรงนะแล้วก็ตำแหน่งที่น้องเขายืนตำแหน่งที่หนึ่งเลยนะครับเป็นสายโจมตีนะฮะแล้วก็เป็นคนยิงปืนด้วยคือตำแหน่งนี้มันไม่ค่อยมีใครที่เพิ่ม เอส พี ได้โดยปกติคนที่เพิ่ม เอส พี เนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งที่สามไงก็เลยได้ว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีตำแหน่งที่หนึ่งที่แบบดีๆธาตุพระอาทิตย์ธาตุสีแดงแบบเนี้ยก็ใส่น้องคนนี้โอเคเลยนะใช้ได้สำหรับสกิล ultimate นะครับโจมตีค่อนข้างรุนแรงเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการ critical เกิดขึ้นนะครับ damage มันจะมากขึ้นด้วยนะครับถ้ามัน critical นะแล้วก็ส่วนของ support นะครับอันนี้คือคนที่นั่งเจ็ตสกีลำเดียวกันและเป็นธาตุพระอาทิตย์เหมือนกันนะครับก็จะทำให้พลัง critical เนี่ยมากขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้มาดูน้องเซเลน่ากันบ้างครับน้องเซเลน่ายังคงเป็นธาตุพระอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งที่สามนะครับก็คืออยู่เจ็ตสกีที่เป็นฝ่ายป้องกันเนาะแต่ว่าจะเป็นคนยิงปืนไม่ใช่คนขับนะครับสำหรับสกิลนะก็โอเคเลยนะครับสกิลแรกเนี่ยพลังโจมตีอาจจะค่อนข้างเบาไปนิดนึงแต่ว่ามันจะเพิ่มอัตรา critical ให้กับทุกตัวละครฝ่ายเราเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แนะนำว่าพยายามเก็บให้ครบสองดาวก่อนค่อยใช้เพราะว่ามันจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสกิลที่สองนะครับอันนี้ก็คือโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก เอส พี เกจ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปก่อนอันนี้เนาะปกติคนที่จะฟื้น เอส พี ได้จะอยู่ตำแหน่งที่สามนะครับอันนี้ก็โอเคธรรมดาธรรมดานะครับส่วนสกิล ultimate ของเขานะฮะโอ้โหอันนี้ใช้ได้เลยครับนอกจากจะโจมตีแล้วเนี่ยยังเพิ่มพลังโจมตีให้ฝ่ายเราอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ส่วนสกิล support นะครับถ้าเกิดว่าคนที่นั่งเจ็ตสกีลำเดียวกันนะเป็นธาตุพระอาทิตย์เหมือนกันนะครับมันจะบวกตัวของ เอส พี Charge หรือว่าอัตราการเด้ง เอส พี มากกว่าเดิมสองหน่วยนะครับ ถึงสกิลจะไม่ค่อยโดดเด่นนะแต่ชุดเอาไปเลยเต็มสิบครับ ส่วนอัปเดตอีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นระบบ Quest Event มาใหม่นะครับอันเก่ายังไม่ทันเก็บแต้มครบเลยอันใหม่มาซะแล้วนะครับก็ลักษณะเนี่ยจะบอกว่ามันก็เหมือนเดิมแหละครับไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างมากก็คือจะมีตัวของ
愛を探しに行きま しょうね。未知の愛があふれて、
Event ที่
こちらも楽しみね。
เป็นเนื้อเรื่องใช่ไหมครับก็ตะลุยผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับซึ่งศัตรูเนี่ยจะเป็นธาตุแสงหมดเลยนะครับก็จะสอดคล้องกับกาชาปองในขณะนี้ที่เราจะได้เป็นธาตุสีแดงหรือพระอาทิตย์เอามาโจมตีเจ้าพวกนี้เข้าอย่างรุนแรงนั่นเองครับ ทีนี้เมื่อท่านผู้ชมเนี่ยไปทำการต่อสู้ตามด่านมาแล้วใช่ไหมครับเราก็จะได้รับตั๋วบอสมาครับหน้าตาตั๋วเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เอามาต่อสู้นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะลงแบบ
未知の愛があふれて、こちらも楽しみね。
very hard ให้ดูกันละกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับ รอบทีมที่ผมจะใช้จัดการบอสนะครับก็ทีมคุณคุณไหมเออก็ทีมเดิมกับคลิปที่แล้วแหละครับแต่ว่ามีการอัปเกรดขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็เออผมอาจจะลืมพูดไปก่อนหน้านี้นะฮะว่าเขามีการแจกการ์ดคริสต์มาสมานะครับคือเป็นการ์ดใบนี้เลยนะครับซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะทำให้คนที่นั่งเจ็ตสกีลำเดียวกันและเป็นธาตุพระอาทิตย์เหมือนกันเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้เอาการ์ดใบนี้แหละครับไปติดตั้งนะครับเป็นใบแรกนะเพราะว่าถ้าเป็นใบที่สองใบที่สามมันจะไม่ได้รับผล passive เนาะก็คือติดให้ใบแรกกับมือปืนของเราครับที่จะสร้าง damage เป็นหลักนะครับมันก็จะได้รับโบนัสทั้งคู่เนาะเพราะว่าอันนี้เป็นธาตุพระอาทิตย์เหมือนกันทั้งคู่นะครับนี่แหละก็อันนี้แนะนำประมาณนี้ส่วนการ์ดอื่นๆนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะมีกันละกันนะครับก็ยังคงเน้นให้เป็นธาตุพระอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับมันจะได้รับ buff โบนัสให้กับตัวละครด้วย โอเคเริ่มได้นะครับบอสเนี่ยพลัง สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมพลังเยอะกว่านะฮะแต่ว่าบอสมันค่อนข้างถึกครับผมก็จะเล่นเหมือนเดิมคือผมจะปั้น buff ไปก่อนเนาะ buff cri แล้วก็ buff โจมตีนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมีเพิ่ม เอส พี ก็จะเพิ่มแต่นี่ไม่มีไงอ่าไม่มีก็เดี๋ยวโจมตีด้วยการที่เบากว่าก่อนกันละกันเดี๋ยวรอเกราะแตกก่อน คือผมสามารถสร้างความเสียหายให้เกราะฝั่งตรงข้ามได้สามหน่วยทุกท่ายกเว้นท่า buff cri อันเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรคำนวณมาเรียบร้อยแล้วมันก็สามารถทำให้เกราะคู่ต่อสู้แตกได้ภายในสอง turn อยู่ดีนะครับ
輝いて
อันนี้ปั๊ม เอส พี มาเรียบร้อยใบนี้นะฮะปั๊ม เอส พี ได้เดี๋ยวดูอีกใบหนึ่งก่อนใบนี้บวกโจมตีอันนี้ควรไว้ใบที่สองนะฮะ งั้นก็เดี๋ยวเอานี้มาก่อนกันอ่า แล้วก็อันนี้ปั๊ม เอส พี ไปโอเคเกราะแตกครับ turn หน้าก็ประเคนพลังโจมตีได้เต็มที่ครับตอนนี้ผมบวกพลังโจมตีไปได้สองขั้นแล้วเนาะ เอเกราะแตกครับผม นะดูก่อนโอ้โหการ์ดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแหมอ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับสามร้อย สองร้อยห้าสิบก็โอเคนะเพราะว่าเอ่อสองคนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไง อืมอ่ะงั้นก็เอาตามนี้ไปแล้วกันไป โอเค ลองดูซิเข้าเท่าไหร่หมื่นหนึ่งไม่คิ หมื่นสามไม่คิหมื่นหนึ่งไม่คิเพราะว่าไป buff คริมันต้องเป็นเจ็ตสกีลำหนึ่งลำนี้มันไม่บวกให้ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคก็จะเห็นว่า เอส พี เต็มพอดีนะครับผมก็สามารถใช้ท่านี้ต่อได้เลยแล้วเกราะเขาจะแตกภายใน turn ต่อไปเลยนะครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอนะอันนี้บวกพลังโจมตีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเยี่ยมไปเลยครับเอาเกราะให้มันแตกไปเลยแล้วกันอันนี้ก็ boost เอส พี ต่อเลยแล้วกันเนาะ เอ๊ะหรือว่าเอาคนนี้ดีกว่าเราต้องปั้น เอส พี ให้กับพวกตัวละครตัวอื่นด้วยเพราะว่าไอ้คนนี้มันเต็มเร็วอยู่แล้ว อ่ะเกราะแตกไปเลยจ้ะไป
見てなさいよ。
ไปยัง sniper มาอือหือเพิ่มพลังโจมตีเข้าไปอีกสาดกระสุนเข้าไป สาดไปอีกสาดไปอีก โอเค อ่ะมันเบรกสองรอบแล้วครับ <laughs> การ์ดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะอ่าไม่เป็นไรงั้นก็เดี๋ยวเอาเปิดด้วยการ์ดนี้ก่อนแล้วกันการ์ดนี้เบาสุดแล้วก็จะได้เพิ่มพลังโจมตีไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่เดี๋ยวนะ โอเคโอเคถูกแล้วถูกแล้วอันนี้ผมดูผิดเองงั้นก็เอานี้ไปอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูซิเข้าเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพัน
これよ。
อีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน
見てな。ボコボコよ。
อีก ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ผมต้องรีบทำลายเกาะมันให้ได้ก่อนที่เกาะผมจะแตกไม่งั้นผมจะแตกเองนะครับเพราะว่า คือเดี๋ยวผมจะไม่ได้สามดาวเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับดูจากทรงแล้วผมไม่น่าได้สามดาวแล้วล่ะเผลอๆตายด้วยเพราะว่าบอสมันตีแรง เอาล่ะก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับงั้นก็เดี๋ยวค่อยๆปั้น buff ไปเหมือนเดิมกันแล้วกันเนาะ อืมอันนี้ก็พลังโจมตี สี่ร้อยสี่สิบ ครับแต่ว่ามันสร้างความเสียหายให้เกาะแค่หนึ่งหน่วยนะครับไม่ work ครับงั้นก็เดี๋ยวชาร์จ เอส พี ไปก่อน แล้วก็อันนี้ จัดไปเต็มที่
これでどう？
ถ้าผมยืนไหว turn หน้าบอสก็น่าจะตายได้ครับเพราะว่าผมสะสม buff มาเยอะละ
で乗り切れるか。
อ่ะดูบอสดิ
輝いや
ก่อนจะแตกแล้วก่อแตกครับผม
トレンドは逃さない
บอกเลยว่าเจ็บหนักครับเพราะว่าบอสตีนี้เนี่ยมันมีลดพลังป้องกันเราด้วยครับดูดิดูดิเห็นไหมเลือดเราหายไปเยอะมากเลยนะครับ
わ。
โอ้โหอย่างนี้ยืนไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเคครับก็ไม่ได้สามดาวนะครับอ่าไม่เป็นไรครับเราจะได้สองดาวแน่นอนนะครับเพราะว่าเออต้องบอกว่าสองดาวก็ไม่ได้คือมันอยู่ที่ท่านผู้ชมเก่งขนาดไหนด้วยอ่ะมันมีโอกาสได้สองดาวง่ายเพราะว่าการสู้กับบอสในโหมดนี้เนี่ยบอสมันเลือดเหลือแค่ไหนมันจะเหลือเท่านั้นไงเพราะนั้นการต่อสู้รอบต่อไปอ่ะถ้าเลือดผมเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมก็จะได้รับสองดาวแน่นอนไง งั้นเดี๋ยวผมลงอีกรอบนึงปิดบัญชีบอสเลยกันแล้วกันนะครับเพราะว่าบอสเนี่ยเลือดเหลือแค่ครึ่งหลอดนะครับโดยประมาณเท่านั้นนะฮะผมก็เล่นเหมือนเดิมครับ buff เบิบไปเรียบร้อย อันนี้ก็บวก เอส พี ไป
これよ。頑張って。これでどう？
อืมโอเค max break เลยนะครับคราวนี้เราจะตีใส่บอสแรงมากครับคือ max break หมายความว่าเบรกครบสามครั้งแล้วไงแล้วมันจะตีแบบเข้าอย่างแรงอ่ะเออเข้าอย่างแรงมาก เพราะว่ามันนับรวมกับของคราวที่แล้วด้วยนะที่เราสู้นะครับเอาอะไรดีวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะเอาตัวไหนตีเอาตัวไหนเอาพวกนี้ตีแล้วกันอืม อันนี้บวกมานาไปด้วยแล้วกันเออพูดผิด เอส พี อ่ะยิงเข้าอย่างแรงเลยขนาดไม่ค่อยได้ buff นะเห็นไหม ยิงเข้าแบบว่าเป็นหมื่นเลยตั้งแต่แรกๆเลยครับผม turn ต่อไปก่อนมันแตกอีกเพราะว่าผมสะสม เอส พี มาครบแล้ว มันก็ก่อแตกไปเลยก็แล้วกันครับพอดีไม่ได้การ์ดไอ้พวกที่มันบวกพลังโจมตีเลยอะ อืมเศร้าเลยอ่ะไม่เป็นไร ตามนี้ไป เอาเกาะให้แตกไปเลย
見てなさいよ。
โอเคอันนี้บวกพลังโจมตีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย skill ultimate ของน้องเขา โอเค max break ต่อ <laughs> มีแต่การ์ดไม่ค่อยดีจริงๆครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาน้องคนนี้เล่นเลยแล้วกันครับ ตีไปเนียนๆคนเดียวไปเลยครับ เท่าไหร่ โอ้อย่างนี้น่าจะเอาชนะได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรายิงเข้าแรงมากละ อุ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับ ถ้าเกาะเราไม่แตกก็ไม่มีปัญหา
意外。
งั้นเดี๋ยวก็เล่นแบบธรรมดาธรรมดาไปเลยก็แล้วกันนะครับน่าจะชนะแล้วล่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับพอผมมาเล่นรอบนี้เนี่ยผมเอาบอสลงแล้วเลือดของผมเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้อีกสองดาวแน่นอนคือดาวที่สองกับดาวที่สามถ้าเกิดอยากจะได้ครบสามดาวเนี่ยก็คือจะต้องสู้ให้ชนะภายในครั้งเดียวนะครับ เมื่อท่านผู้ชมมีการผ่านด่านหรือว่าจัดการบอสนะครับให้มารับของรางวัลที่ mission ด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะมีการแจกตัวละครมาอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมเปิดรายละเอียดให้ดูเลยแล้วกันนี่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 น้องไฝ่นมโตคนนี้นั่นเองนะครับก็น้องเขายังเป็นธาตุพระอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงตำแหน่งที่สี่นะครับก็คือเป็นคนขับด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในฝ่ายป้องกันด้วยครับเป็นฝ่ายรับมือรับทีนั่นเองนะครับส่วน skill ท่าแรกนะครับก็โจมตีเบาๆครับแต่ว่าจะบวกอัตรา critical ให้กับทุกคนในทีมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนเดิมครับแนะนำว่าให้ใช้ตอนที่มันเป็นสองดาวเนาะก็จะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกท่าหนึ่งคือจะเป็นการสร้างเกราะเพิ่มอีกสองหน่วยนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสาย support เลยเนาะ ส่วน skill ultimate ครับพลังโจมตีล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยครับ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลตันนะครับแล้วก็เมื่อเราได้ตัวละครตัวนี้มาแล้วนะครับอย่าลืมเอาไปอัปเกรดนะครับให้กลายเป็นเลเวลสี่สิบแล้วก็อย่าลืมปลด limiter นะครับหนึ่งครั้งถ้าเกิดเรายังไม่ปลดเนี่ยมันอัพขึ้นเลเวลสี่สิบไม่ได้อยู่แล้วเราต้องปลด limiter หนึ่งครั้งนะครับถึงจะอัปเกรดขึ้นเลเวลสี่สิบได้ซึ่งมันจะมีของที่ใช้ในการอัปเกรดคือจะเป็นพวกชุดซันต้าอะไรพวกเนี้ยแล้วพวกเนี้ยมันหาได้จากไหนใช่ไหมครับมันหาได้จากร้านค้าที่เอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนแต้มนั่นเองครับเดี๋ยวค่อยพาไปดูกันละกัน ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นการฝึกใช่ไหมครับก็อย่าลืมอัปเกรดน้องเขาขึ้นมาหนึ่งดาวด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำครบสามอันเนี้ยเราจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปอีกอันหนึ่งนี่ไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดน้องเขาเนี่ยนอกจากของที่จะ drop ตาม dungeon แล้วก็คือจะเป็นถุงซานต้าซึ่งมันก็สามารถได้จากการแลกของในร้านค้านั่นเองครับ ส่วนอันสุดท้ายตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยผ่านภารกิจเยอะๆแล้วนะครับเช่นแต้มเยอะหรือว่าจัดการบอสครบทั้งสาม dungeon และ Easy Normal Hard เนี่ยมันก็จะได้รับไอตัวของไอเทมมาอัปเกรดน้องเขาด้วยครับก็คือแลกในร้านด้วยแล้วก็ได้ฟรีจาก quest ด้วยก็จะทำให้ขึ้นเลเวลหกได้เช่นเดียวกันครับส่วนร้านค้าไปแลกที่ไหนก็จริงๆก็คือแลกที่เดิมครับที่ร้านค้า shop ตรงนี้ เสร็จแล้วก็คลิกที่ตรงสามอันนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าสามอันนี้มันจะเป็นไอเทมกิจกรรมนี้ใช่ไหมครับส่วนอีกสามอันที่เหลือคือกิจกรรมที่แล้วนั่นแหละมันยังคงมีอยู่เหมือนกันนะครับไอเทมที่จะให้แลกก็สองอันนี้ก็คือแลกไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดน้องเขาใช่ไหมเพื่อที่จะให้มันอัปเกรดสูงสุดได้ก็ต้องแลกไอ้พวกนี้แล้วก็อย่าลืมแลกไอ้การ์ด ยู อาร์ ที่เขาแจกฟรีมาด้วยนะครับก็คือมันจะแลกได้ทั้งสามอันเลยนะแลกได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีอันนึงผมแลกไปแล้วก็คือไอเทมที่ใช้ในการเลื่อนเลเวลของ skill ultimate ใช่ไหมครับอ่านั่นแหละมันก็จะมีให้เราแลกด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนอื่นๆจะแลกอะไรก็แลกไปเลยนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยจะแลกพวกตั๋วกาชาปองก่อน เออจะได้ไปเปิดกาชาปองเพิ่มได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็จะแลกการ์ด ยู อาร์ ให้ครบเลย ส่วนอัปเดตอีกอันหนึ่งนะครับ
愛を探しに行きましょうね。
ก็คือจะเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ very hard นะครับ ก็ก่อนหน้านี้มันจะมีแค่ระดับ hard ใช่ไหมตอนนี้มี
少しは本気を出しちゃおうかしら。
very hard แล้วนะครับ ต้องทำพลังให้ได้ สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ถึงจะเปิดบอสก่อนได้ สำหรับในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับศัตรูจะเป็นธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดนะครับ
僕が君たちをサポートしよう。
ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่อยากคิดมากนะครับ ก็แนะนำจัดตี้สีแดงนะครับ หรือว่าพระอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าคือเราอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องการโจมตีใส่พวกนี้เท่าไหร่ เราสนใจการโจมตีหลังจากที่เกราะแตกแล้วใช่ไหมครับ
僕が君たちをサポートしよう。
คือเวลาเกมเนี้ยเกราะแตกอ่ะ คนที่จะมารับ damage แทนก็คือคนที่เป็น attacker นั่นเองครับ เพราะนั้นเราจัดทีมชนะไอ้สองคนนี้ไว้ก็ได้
確実に。
สำหรับทีมที่ผมใช้ในการจัดการทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือจะเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้เลยครับ ก็คือเป็นสีแดงเหมือนเดิมแหละ เปลี่ยนแค่คนที่สามนะครับ เพราะว่าฝั่งศัตรูเนี่ยมันมีธาตุมืดอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเขาใช้ธาตุมืดโจมตีอ่ะ มันจะได้ไม่ค่อยเข้าไง เพราะว่ามีธาตุสีทองมาคอยกันอยู่เข้าใจไหมเออส่วนการ์ดนะครับสนับสนุนก็ยังคงคล้ายๆเดิมนะครับ ก็เน้นเรื่องของพลังโจมตีเป็นหลัก แล้วก็พยายามจัดการให้มันตรงกับธาตุของคนขับนั่นเองครับ สำหรับในทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะสู้ทั้งหมด สี่ รอบใช่ไหมครับอ่าก็คือ สาม รอบแรกเดี๋ยวผมขอข้ามเลยก็แล้วกันครับ เดี๋ยวไปดูรอบที่ สี่ เลย เพราะว่าหลักการในการเล่นมันเหมือนกันหมดสำหรับ wave ที่ สี่ นะครับ พลังของบอส สามหมื่นสองพัน นะครับ ตอนแรกนึกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ แหม ตกอกตกใจหมด ไอ้ สามหมื่นเจ็ดพัน นั่นคือเขาแนะนำเฉยๆไง แต่ตัวบอส สามหมื่นสองพัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพลังเราเกิน สามหมื่นสองพัน ก็ได้ออกก่อนนะครับ แต่ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพลังของผมมันไม่เต็มแล้วไง ก็คือเหลือ ห้าหมื่น ก่อนเหลือ ยี่สิบสี่ มีโอกาสที่จะไม่ชนะในการแข่งรอบนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน ทีนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าผมเนี่ยมีหลายตัวละครเลยที่ไม่สามารถทำลายเกาะได้สามหน่วย คือทำได้แค่หนึ่งหน่วยทั้งนั้นเลยอ่ะ เพราะนั้นโอกาสที่จะชนะนี่บอกเลยครับว่ายากมากจริงๆครับ แต่ก็นะมันเป็น expert อะมาวันแรกแล้วเราผ่านเลยมันก็กระไรอยู่อะเนาะ
ここが踏ん張りどころ。
ดูดิเห็นไหมทำลายเกาะได้แค่หนึ่งหน่วยเท่านั้นครับ เพราะนั้นหมายความว่าผมจะต้องรีบโจมตีนะฮะทำลายเกาะให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ นี่ขนาดเกาะผมไม่แตกนะ ผมโดนแรงมากเลยเนี่ย บอกเลยว่า ภารกิจนี้หืดขึ้นคอจริงๆครับ ไม่ชนะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไว้มาแก้มือวันหน้าก็ได้เนาะ
見てな。えい。
โอเค รอบนี้ผมก็ไม่สามารถทำเกาะของมันแตกได้อยู่ดีครับ เพราะว่าได้แต่การ์ดหนึ่งหน่วยมาทางนั้นเลยครับ โอ้ my god โอเคอะเดี๋ยวผมโจมตีเท่าที่จะโจมตีได้ก่อนแล้วกันครับ ไม่รู้ทำไงจริงๆครับ เจอสถานการณ์แบบนี้ไปอยากจะร้องไห้ turn หน้าเนี่ยเกาะมันแตกแน่นอนครับ แต่จะสร้างความเสียหายให้มันได้เท่าไหร่เนี่ยมาลุ้นกัน
ついてこれる。
รอดูรอดู ดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไป
私に意外とするでしょ。
ไม่ได้โจมตีครับผมแตกก่อนโอ้โหโหดจริงๆครับไม่รู้ว่าต้องพลังเท่าไหร่ถึงจะไหวนะ แล้วก็ในทัวร์นาเมนต์นะครับเลือดบอสมันเหลือแค่ไหนก็จะเหลือแค่นั้นนะแต่ว่าตัวที่เก่งที่สุดที่เอาไว้ใช้ในการจัดการพวกเนี้ยผมไม่มีแล้วไงเพราะฉะนั้นทัวร์นาเมนต์นี้ก็ขอติดไว้ก่อนกันแล้วกัน